เสน่ห์ของผู้ชายไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก ไม่ใช่แค่รถที่ขับ หรือเงินในบัญชี แต่คือพฤติกรรมที่สะท้อนออกมาจากความคิดและจิตใจ พฤติกรรมบางอย่างที่คุณอาจเผลอทำเป็นนิสัยโดยไม่รู้ตัวกำลังทำลายเสน่ห์ของคุณทีละนิด โดยไม่มีใครบอกคุณตรงๆ แต่ผลลัพธ์คือ คุณเริ่มถูกเมิน ถูกลดค่า และไม่ถูกเลือกในความสัมพันธ์หรือโอกาสสำคัญในชีวิต บทความนี้จะพาไปล้วงลึกถึงพฤติกรรมที่ผู้ชายไม่ควรทำ ถ้าไม่อยากหมดเสน่ห์ในสายตาคนรอบตัว และตัวคุณเอง หนึ่ง อย่าพูดมากเกินไปเพื่อโชว์ภูมิ ผู้ชายที่พยายามพูดทุกเรื่อง พูดให้ตัวเองดูฉลาด หรือพยายามสอดแทรกความรู้ทุกจังหวะ ไม่เพียงแต่ทำให้คนฟังเบื่อ แต่ยังส่งสัญญาณว่าเขาไม่มั่นคงในตัวเอง ต้องการคำยืนยันจากคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลา เสน่ห์ของผู้ชายไม่ใช่การพูดเก่ง แต่คือการรู้ว่าควรพูดเมื่อไหร่ และควรเงียบเมื่อไหร่ ผู้ชายที่รู้จักจังหวะในการใช้คำพูด และกล้าเงียบอย่างสงบ จะดูน่าค้นหา และมีแรงดึงดูดมากกว่าผู้ชายที่พูดทุกอย่าง เหมือนพยายามขายตัวเองอยู่ตลอดเวลา สอง อย่าทำตัวให้ดูน่าสงสารเพื่อเรียกร้องความสนใจ การที่ผู้ชายเอาแต่เล่าเรื่องอดีตที่เจ็บปวด ความลำบากที่เจอ หรือคนที่เคยทำให้เขาเจ็บปวด เพื่อให้คนฟังเห็นใจ ฟังดูเหมือนจริงใจในตอนแรก แต่ถ้าทำบ่อยครั้ง มันจะกลายเป็นการเรียกร้องความสนใจแบบแฝง ไม่ต่างจากการขอความเห็นใจอย่างไร้เกียรติ ผู้ชายที่มีเสน่ห์คือ คนที่สามารถอยู่กับอดีตได้อย่างสุขุม รู้ว่าเจ็บแต่ไม่พูดพร่ำ รู้ว่าเคยล้ม แต่ไม่เอามาเป็นข้ออ้าง ความเงียบที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่พูด คือสิ่งที่ทรงพลังมากกว่าการเล่าอย่างหมดเปลือก สาม อย่าโกหกแม้แต่เรื่องเล็ก ผู้ชายบางคนคิดว่าโกหกเรื่องเล็กไม่เป็นไร เช่นโกหกว่ากำลังยุ่ง ทั้งที่นอนดูหนัง โกหกเรื่องที่ไปมา หรือแต่งเรื่องให้ดูเท่ขึ้น การโกหกเล็กๆ เหล่านี้ กัดกินความน่าเชื่อถืออย่างช้าๆ จนสุดท้ายไม่มีใครเชื่อคำพูดของคุณอีกเลย และเมื่อไม่มีใครเชื่อ คุณก็หมดเสน่ห์ลงทันที เพราะผู้ชายที่ไม่มีใครเชื่อ ไม่ว่าคุณจะหล่อ รวย หรือเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ สี่ อย่าทำตัวขี้อวด ขี้โม้ เวลาผู้ชายคุยโอ้อวดว่าเคยได้งานใหญ่ เคยมีผู้หญิงสวยมาชอบ หรือรู้จักคนดัง มันไม่ได้ทำให้คุณดูน่าสนใจขึ้นเลย มันกลับทำให้คุณดูเหมือนพยายามยกระดับตัวเองด้วยสิ่งภายนอก และคนส่วนใหญ่จะเริ่มรู้ทันว่า คุณกำลังโชว์มากกว่าสื่อสารจริงใจ ผู้ชายที่มีเสน่ห์จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องอวด เพราะสิ่งที่เขาเป็นมันชัดเจนอยู่แล้วจากภาษากาย น้ำเสียง และการกระทำ ห้า อย่าทำตัวเจ้าชู้แบบไร้จุดยืน การมีเสน่ห์กับผู้หญิงหลายคนไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือเมื่อคุณพูดจาให้ความหวังไปเรื่อยๆ ไม่ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร ไม่ซื่อสัตย์กับความสัมพันธ์ทำให้ทุกคนที่เข้ามาเหมือนโดนใช้ ผู้ชายที่ทำแบบนี้จะค่อยๆ หมดคุณค่าทางจิตใจในสายตาคนอื่น และไม่มีใครอยากจริงจังด้วยในระยะยาว
หก อย่าตัดพ้อหรือประชดประชัน ผู้ชายบางคนมีนิสัยพูดจาประชด บ่นเหนื่อย บ่นโลก บ่นว่าใครก็ไม่เข้าใจเขา ท่าทีแบบนี้คือภาพสะท้อนของคนที่ไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เลย เสน่ห์ของผู้ชายไม่ใช่การทำให้คนอื่นสงสาร แต่คือการควบคุมตัวเองได้แม้ในวันที่ไม่โอเคที่สุด การเงียบอย่างมีพลังคือคำตอบ ไม่ใช่คำประชดประชันที่ทำลายภาพลักษณ์ของตัวเอง เจ็ด อย่าพยายามเอาใจคนอื่นจนลืมตัวตน การเป็นคนดีจนเกินพอดี พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนรอบข้างชอบ แม้ต้องฝืนตัวเอง ทำให้ผู้ชายคนนั้นดูอ่อนแอ ไม่เด็ดขาด และไร้เสน่ห์ในสายตาผู้คน เสน่ห์ของผู้ชายคือการมีจุดยืน มีหลักของตัวเอง กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ และไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคนในห้อง แปด อย่าเล่นใหญ่ในที่สาธารณะ เสียงดังเกินไป ท่าทางเยอะเกินไป หรือการพยายามเรียกร้องความสนใจในที่สาธารณะ อาจทำให้คุณดูเด่นในช่วงสั้นๆ แต่กลับหมดเสน่ห์ในระยะยาว เพราะคนจะมองว่าคุณไม่รู้จักกาลเทศะ และไม่มีความมั่นคงภายใน เสน่ห์ของผู้ชายคืออยู่ที่ไหนก็กลมกลืนได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนบุคลิก เพื่อเรียกร้องสายตา เก้า อย่าดูถูกคนอื่นเพื่อยกระดับตัวเอง ผู้ชายที่ชอบแขวะคนอื่น พูดเปรียบเทียบว่าตัวเองดีกว่า หรือใช้คำพูดกดคนอื่นลง ไม่ได้ดูฉลาดขึ้นเลย กลับดูน่าสมเพชเพราะต้องลดคุณค่าคนอื่นเพื่อยืนอยู่บนเวที เสน่ห์ของผู้ชายคือการรู้จักยกคนอื่นขึ้น พร้อมกับยืนอย่างมั่นคงบนคุณค่าของตัวเอง สิบ อย่าปล่อยตัวเองให้ดูโทรมและไม่ดูแลตัวเอง ผู้ชายที่คิดว่าตัวเองไม่ต้องดูแลตัวเองเพราะเป็นผู้ชาย คือความเข้าใจผิดที่หมดเสน่ห์ที่สุด เสื้อผ้า กลิ่นตัว ผมเผา ความสะอาด แม้แต่สุขภาพจิต เป็นสิ่งที่คนสัมผัสได้โดยไม่ต้องพูด ผู้ชายที่ไม่ดูแลตัวเอง มักถูกมองว่าไม่ให้เกียรติตัวเอง และคนอื่นก็จะไม่ให้เกียรติเช่นกัน สิบเอ็ด อย่าพูดแต่เรื่องของตัวเองตลอดเวลา ผู้ชายที่เอาแต่เล่าเรื่องของตัวเองในทุกบทสนทนา ไม่เคยถามไถ่คนอื่น ไม่สนใจว่าใครกำลังพูดอะไร คือคนที่ขาดทักษะการเชื่อมโยงและขาดความใส่ใจในคนอื่น เสน่ห์ไม่ได้มาจากการที่คุณเป็นจุดศูนย์กลางของทุกเรื่อง แต่มาจากการที่คุณรู้จักฟัง รู้จักให้ความสนใจกับโลกของคนอื่นด้วย คนที่มีเสน่ห์คือคนที่ทำให้คนรอบตัวมีตัวตน ไม่ใช่คนที่ทำให้ทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเอง สิบสอง อย่ากลัวการตัดสินใจจนดูลังเลตลอดเวลา เสน่ห์ของผู้ชายคือความเด็ดขาด ไม่ใช่เอาแต่ถามว่า ดีไหม ว่าไงดี ในทุกเรื่องเล็กใหญ่ ผู้ชายที่ลังเลมากเกินไป มักดูไร้ภาวะเริ่มต้น ขาดความมั่นใจ และสร้างความรู้สึกไม่ปลอดภัยให้กับคนรอบข้าง การตัดสินใจผิดไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเท่ากับไม่กล้าตัดสินใจเลยสักครั้ง สิบสาม อย่าหาข้อแก้ตัวเสมอเมื่อตัวเองพลาด ผู้ชายที่พยายามโทษสิ่งรอบข้างทุกครั้งที่ล้มเหลว ไม่เคยยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง จะไม่วันเติบโต และคนรอบข้างก็จะเริ่มหมดศรัทธา เสน่ห์ของผู้ชายที่แท้จริงคือการยอมรับตรงๆว่า ผมพลาด และลุกขึ้นมาแก้ไข ไม่ใช่การซุกปัญหาไว้ใต้พรมด้วยคำแก้ตัว สิบสี่ อย่าคิดว่าความนิ่งคือความนิ่งเงียบจากความกลัว ผู้ชายบางคนไม่พูด ไม่แสดงออก ไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยใคร ไม่ใช่เพราะสุขุม แต่เพราะขี้ขลาด ความนิ่งที่มีเสน่ห์คือนิ่งเพราะรู้เวลา นิ่งเพราะกำลังคิด ไม่ใช่นิ่งเพราะจะล้ม หรือกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่เท่ ผู้ชายที่กล้านิ่งอย่างมั่นใจ และกล้าพูดเมื่อถึงเวลา คือคนที่น่าเคารพ สิบห้า อย่าเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่มีเสถียรภาพ ผู้ชายที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ขึ้นเสียงเมื่อเครียด เงียบหายเมื่อไม่พอใจ ทำให้คนรอบตัวรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยที่จะอยู่ใกล้ เสน่ห์ของผู้ชายอยู่ที่การควบคุมตัวเองได้แม้ในวันที่ทุกอย่างพัง คำพูดจะน้อยลงแต่หนักแน่นขึ้น การกระทำจะชัดเจนโดยไม่ต้องตะโกน นั่นคือเสน่ห์ของผู้ชายที่แท้จริง บทส่งท้าย ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องหล่อ ไม่จำเป็นต้องรวย ไม่จำเป็นต้องมีคนตามเยอะ เสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นภายนอก แต่คือพลังเงียบที่ออกมาจากการเคารพตัวเอง รู้ว่าตัวเองยืนอยู่ตรงไหน และไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อแลกกับความสนใจชั่วคราว หากคุณกำลังพยายามสร้างตัว จงเริ่มจากการไม่ทำในสิ่งที่ทำลายคุณอย่างเงียบๆ เพราะสุดท้ายแล้ว เสน่ห์ของผู้ชายที่แท้จริง มันไม่ได้ดึงดูดทุกคน แต่มันดึงดูดคนที่มีคุณค่าเข้ามาในชีวิตของคุณ